มิ้นท์ ณัฐวราวิวาห์หวานวันนี้แฟนหนุ่มโปรไฟล์ดีมาก ล่าสุดนางเอกสาวมากฝีมือ มิ้นท์ ณัฐวรา วงศ์วาสนา จูงมือแฟนหนุ่มนักธุรกิจ หยางวิธวิทย์ หรือไฮโซหยาง เข้าประตูวิวาห์อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก และก็อบอวลไปด้วยความรัก หลังจากถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างทริปพักผ่อนที่ประเทศอิตาลี ล่าสุดทั้งคู่นั้นก็เข้าพิธีมงคลสมรสตามประเพณีเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย โดยเจ้าสาวนั้นสวยสง่าในชุดไทยที่ตัดเย็บอย่างประณีต เส้นทางของนางเอกสู่เจ้าสาวคนสวย สำหรับมิ้นท์ ณัฐวรานั้น เธอยังเคยเป็นนักแสดงในสังกัดของเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของสถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีสีช่องสาม ด้านเจ้าบ่าว หยาง วิธวิทย์ หรือไฮโซหยาง วิธวิทย์ ฟูจิตนิรันดร์ นั้นคือนักธุรกิจชาวไทยที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นที่รู้จักในฐานะเจ้าของร้านอาหารจีนชื่อดัง แพนด้าคิง ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ